เลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาเป็นประธานในพิธีมอบเมล็ดพันธุ์ผักและเงินพระราชทานแก่ประชาชนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและลพบุรีที่ประสบอุทกภัยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เช้าวันนี้ณศาลาประชาคมอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานายสุเมธตันติเวชกุลเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาเป็นประธานมอบเมล็ดพันธุ์ผักและเงินพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย ทั้งนี้ตามที่ได้เกิดอุทกภัยครั้งร้ายแรงขึ้นในประเทศไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตพื้นที่ภาคกลางอาทิจังหวัดนนทบุรีปทุมธานีพระนครศรีอยุธยาสิงห์บุรีและจังหวัดลพบุรีนั้นส่งผลให้บ้านเรือนโรงเรียนสถานที่ราชการรวมถึงพื้นที่เพาะปลูกได้รับความเสียหายขยายตัวเป็นวงกว้าง เมื่อเหตุการณ์กลับสู่ภาวะปกติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้พระราชทานความช่วยเหลือ โดยพระราชทานพระราชานุมัติให้สำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนานำงบประมาณจากโครงการฟื้นฟูความเสียหายจากอุทกภัยของบริษัทเชฟรอนประเทศไทยสำรวจและผลิตจำกัดจำนวนกว่า สิบห้า ล้านบาทที่บริจาคผ่านมูลนิธิชัยพัฒนาไปช่วยเหลือโรงเรียนศูนย์เด็กเล็กมัสยิดและสถานีอนามัยเพื่อซ่อมแซมอาคารที่ได้รับความเสียหายรวมถึงการจัดซื้อวัสดุครุภัณฑ์สื่อการเรียนการสอนและการสนับสนุนเมล็ดพันธุ์พืชแก่เกษตรกรเพื่อนำไปใช้ในการเพาะปลูก เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนายสุเมธเป็นประธานมอบเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทานจากศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสุริแก่ผู้แทนอบตต่างๆจำนวนกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ชุดณองค์การบริหารส่วนตำบลบางคูอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีประกอบด้วยบวบน้ำเต้ากวางตุ้งคะน้าผักบุ้งกระเจี๊ยบเขียวมะเขือขาวกรอบเพื่อนำไปแจกจ่ายให้แก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยนำไปเพาะปลูกและเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ผู้ประสบอุทกภัยเพื่อให้สามารถฟื้นฟูและกลับไปดำเนินชีวิตตามปกติได้เร็วขึ้นตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์นายกกิตติมศักดิ์มูลนิธิชัยพัฒนาที่ทรงห่วงใยประชาชนที่ประสบภัยพิบัติจึงมีพระราชดำริให้มูลนิธิดำเนินการโครงการฟื้นฟูช่วยเหลืออย่างรวดเร็วโดยจังหวัดลพบุรีนี้พื้นที่การเกษตรของอำเภอท่าวุ้งบ้านหมี่และอำเภอเมืองลพบุรีเสียหายกว่า ห้าแสน ไร่ ช่วงนี้สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยขอเชิญพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อเฉลิมพระเกียรติและด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
การทำให้บ้านเมืองคงอยู่นี้เป็นงานที่ยากที่ลำบาก เพราะว่าคนที่อยู่ในประเทศย่อมต้องมีการขัดแย้งกันบ้าง เหมือนในครอบครัวอยู่ใกล้ชิดกันก็อาจขัดแย้งกันได้ แต่ว่าเมื่ออยู่ในครอบครัวเดียวกัน คือประเทศชาติก็เป็นครอบครัวใหญ่ ต้องรู้จักอภัยกัน รู้จักปรองดองกันให้ดี พระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
จบข่าวในพระราชสำนัก ดิฉันสฤษดิ์สวภาเอกเอี่ยมศิลป์ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ